สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
都是要存在的
ผู้ผลิตเครื่องใช้ในบ้านของจีนพัฒนานวัตกรรมเครื่องใช้ในบ้านอัจฉริยะระบบอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยี
啊。比如说我们上很多用户就非常关心的是，
AI ที่สามารถคาดการณ์รวมถึงตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างราบรื่น
中央空调的很多设备都是可以通过。那我们在洗衣机上有一个自动化的功能，
ผู้เชี่ยวชาญของเสี่ยวมี่อธิบายว่าเครื่องซักผ้ารุ่นนี้มีระบบอัตโนมัติ
因为我们在洗完衣服之后，它通常是需要晾晒的嘛。当我们
เมื่อประตูเครื่องซักผ้าเปิด
洗衣服洗完之后，我们的智能衣架它可以。
ราวตากผ้าจะเลื่อนลงมาอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีล็อกประตูอัจฉริยะ ไฟผ้าม่าน เครื่องฟอกอากาศเครื่องปรับอากาศ
我们的这个智能门锁，它是可以很好的和我们的设备做。
ที่ใช้งานได้โดยอัตโนมัติ รัฐบาลจีนมีแผนใช้งบประมาณกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อกระตุ้นการบริโภค ทำให้อุปกรณ์ดิจิทัลและสมาร์ทโฮมมีความต้องการเพิ่มขึ้น
The three very pivotal generations who are very key to shaping the China
หัวหน้าแผนกวิจัยการค้า ปลีกของ JLL China กล่าวว่า Gen Z
retail momentum.
Millennial และกลุ่มผู้สูง
So each generation attribute,
วัย เป็น 3 กลุ่มสำคัญที่
like the smart opticals, smart watches, and smart speakers,
ทำให้เกิดโมเมนตัมในตลาดค้า ปลีก
so they're very popular.
กลุ่มคนรุ่น ใหม่ต้องการ
In addition, the demand for the AI-powered devices, such as the voice-controlled
ซื้อสินค้าเทคโนโลยีอย่างลำโพงอัจฉริยะ สมาร์ทโฮมที่ควบคุม ด้วยเสียง
smart home systems,
ขณะ ที่กลุ่ม
is growing very fast in China.
ผู้สูงวัย
That reflects the consumers' growing preferences to
สนใจผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการดูแล สุขภาพและความ ปลอดภัยอย่าง
integrate the technology into their daily lives.
นาฬิกาอัจฉริยะ ระบบอัตโนมัติในบ้าน ซึ่งอุปกรณ์ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง ช่วยทำให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกและยังช่วยลดอุบัติเหตุได้ ด้วย
But what is most important thing, I think, is also the voice control
เทคโนโลยี 5G Internet of Things และ AI
for the older people,
มีส่วน สำคัญอย่างมากในการพัฒนาสมาร์ทโฮมไปอีกขั้น
which could also managing the temperature.
สู่ยุคเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI